ครับ วันนี้ก็มีโอกาสฮะมาเยี่ยมสันติจุฬาเหินฟ้าฮะ ก็ ผมชอบนะชอบว่าสไตล์ของสันติเนี่ยฮะ คือสามเรื่องที่ชอบยังไงนะฮะสิ่งที่ผมชอบนะคือเขาเป็นคนที่ทำว่าวมาไม่นานแค่อยู่ น่าจะ3-4 ปีนะ
ยังไม่ถึงประมาณ 2 ปี
สอง ปี3 ปีเนี่ยแต่แบบ
สัก2 ปีครับ
พัฒนาฝีมือไปสุดยอดมากพัฒนาฝีมือไปเร็วและก็คือลูกค้าติดเลยลูกค้าเยอะนะว่าดูจากยอดขายในวันนี้นะผมว่าเขาทำออกไม่ทันทำไม่ทันปุ๊บหนึ่งอย่างปุ๊บเขาลองว่าวทุกตัว
เทสให้ชม
test ว่าวทุกตัว test ว่าวแล้วเนี่ยเมื่อไปถึงมือลูกค้าแล้วเนี่ยไม่มีปัญหาคือมีลมมาเป็นขึ้นมีลมเป็นขึ้นซอดแจ้งแน่นอนแล้วเนี่ยและสิ่งที่การันตีได้
สอดแจ้ง ตัวเล็ก
ว่าวตัวเล็กๆเนี่ยมันทำยาก ถ้าทำว่าวเล็กขึ้นเนี่ยตัวใหญ่ไม่มีปัญหา และอีกอย่างหนึ่งฮะซุงฮะซุงก็ผูกซุงแบบนี้ซุงสามเหลี่ยมเนี่ย
โชว์ในการฟัง
ซุงสามเหลี่ยมเนี่ยมันง่ายสำหรับคนที่เอาไปเล่น
มือใหม่
คนเอาไปเล่นปุ๊บเนี่ยมันกินซ้ายกินขวาเนี่ยสามารถปรับตรงนี้ได้เลยถ้าปลูกตรงเนี้ยปุ๊บเนี่ยมันต้องคนเล่นที่มืออาชีพจริงๆคนเล่นที่เป็น คนเล่นที่แบบว่าไม่เป็นแล้วเนี่ยมันไปปั้มไปปั้มมาเนี่ยมันไม่ขึ้นไม่ขึ้นปุ๊บเนี่ย มันโทษกันเปล่าๆโทษคนทำมั่งโทษอะไรมั่งหลายๆอย่างแล้วก็สงสารคนที่เขาเสียตังค์ใช่ไหมฮะคนที่เขาเสียตังค์ไปแล้วเขาก็อยากให้มันว่าวมันขึ้น ไปแล้วว่าวไม่ขึ้นเนี่ยสงสารเขาเขาเสียเงินนี่ยิ่งเป็นเด็กน้อยด้วยแล้วนะเด็กน้อยด้วยแล้วผมสงสารมากเลยหลายๆคนปุ๊บเนี่ยซื้อว่าวไปแล้วเนี่ยเขาโทรมาหาผม
จบอะไรเงี้ย
เขาก็นึกว่าเป็นว่าวผมว่าผมเชียร์ไปเขาก็นึกว่าเป็นว่าวผมเขาบอกผมไม่ใช่ผมก็เชียร์ทุกคนนะแต่แบบว่าณวันนี้มาถึง
ผูกสามเหลี่ยม
จุดนี้ตรงเนี้ยผมบอกเลยว่าตรงๆเลยอย่างเงี้ย
ผูกแบบสามเหลี่ยม
ว่าวมันขึ้นง่ายสามเหลี่ยมเงี้ย
ปรับได้ปรับง่ายสำหรับมือใหม่
ไม่จำเป็นต้องมืออาชีพก็เล่นว่าวแบบนี้ได้
สำคัญเทสผ่านก่อนส่งทุกตัว
เนี่ย แล้ว ใช่ test ก่อนส่งผ่าน
เทสผ่านก่อนส่งทุกตัว
test ผ่านก่อนส่งทุกตัวโอเคนะฮะนิดๆหน่อยๆมาเยี่ยม
ไลฟ์สดขอบคุณมากฮะคุณสมทบมีโอกาสมาเยี่ยมน้องๆ <laughs> สวัสดีครับผมก็ต้องขอบคุณป๋าสมทบแช่มทิมนะครับ
ครับผม <laughs> สวัสดีครับผม
วันนี้ได้มาเยี่ยมน้องๆอีก ครั้งนะครับผม ก็เป็นบุคคลตัวอย่างฮะสร้างแรงบันดาลใจนะครับในการทำว่าวช่วยกันสืบสานและอนุรักษ์ว่าวไทยครับผม ก็มีโอกาสได้มา เรียนรู้มาทำว่าวก็เพราะคุณสมทบฮะดูจาก YouTube ติดตามมาตั้งนานแล้วครับ ก็เป็นแรงบันดาลใจได้พัฒนา ครั้งแรกก็ไปเยี่ยมลุงคำครับลุงคำเป็นอาจารย์ว่าวผมนะครับลุงคำอยู่บ้าน หนองยารักเนาะ
ครับน้องจะรัก
นะฮะอำเภอเมืองโคราชนะครับเป็นอาจารย์ผมในการทำว่าว มีโอกาสจะไปเยี่ยมลุงคำนะครับก็มาพัฒนาฝีมือ แล้วก็ทำว่าวให้มันขึ้นให้มันดีนะครับพัฒนามา2 ปี ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ ช่วยสนับสนุนนะครับขอบคุณป๋าสมทบอีกรอบครับผม
นี่ เป็นศิษย์ที่ดีของลุงคำคนหนึ่งเลยนะฮะ คือเอ่ยถึงลุงคำตลอดไม่ใช่แบบไปแล้วไปเลยอะไรเงี้ยได้วิชามาแล้วก็ลืมๆกันเลยฮะอันนี้ก็ยังพูดถึงลุงคำเอ่ยถึงลุงคำตลอดเวลานะฮะโอเคนะฮะเป็นศิษย์ที่ดีของลุงคำคนหนึ่งเลยฮะคนครับครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวแวะไปเยี่ยมครับ ช่วงนี้ทำว่าวไม่ทันฮะขอบคุณครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
รับป๋าสมทบฮะ ดูว่าวถึงคังว่าวสันติเหินฟ้าครับผม
มาดูคลังเยี่ยม
ห้องสองห้องสองห้องสอง
บุกถึงคลังเลยฮะ บุกถึงคลังเลย
มารอบสองมารอบสองแล้ว
นี่ฮะ โอ้โหสุดยอดนี่เท่าไหร่เนี่ยเมตรเท่าไหร่
ตอนนี้เมตร50ประกอบแล้วสูงเมตร80
เมตร50ไม่ไผ่นะลองยังฮะตัวนี้
อันนี้ test ผ่านเรียบร้อยลงเฟซเรียบร้อย
อ๋อผ่านเรียบร้อยแล้ว
ลง YouTube ลง TikTok เรียบร้อยครับ test ผ่านก่อนส่งทุกตัว
อ๋อ นี่พร้อมส่งใช่ไหม
พร้อมส่งฮะตัวนี้
ยังมีเจ้าของ
ยัง
ยังตัวนี้ก็ลานเนี่ย
ตัวนี้การนานรอ test
รอเทสใช่ไหม
คู่แฝดน้องขาวมุก
เมตร50เหมือนกัน
ส่งไปแล้วเมตร50เท่ากัน
เมตร50เท่ากัน
คู่แฝดน้องขาวมุกส่งไปที่ สงหนองยางเฉลิมพระเกียรติโคราช
อ๋อต้องอย่างเฉลิมพระเกียรติ
เมื่อวาน เมื่อคืน test ผ่านสอดแจ้งไปเรียบร้อยคู่แฝด
อันนี้ก็ของห้อง
อันนี้เป็นสองห้องถอดหางชุดนี้ทำอยู่7ตัวเหลืออยู่2ตัว
อันนี้ลองยัง
test ผ่านเรียบร้อยครับ
ได้ผ่านเรียบร้อย
ลง TikTok ลงเฟซเรียบร้อย
เรียบร้อยโอ้โห
ลง YouTube เรียบร้อย เที่ยวไปก็สอดแจ้งกันหลายตัว
แดงสีชัดๆผ้าร่มทั้งนั้นเลย
ผ้าร่มอย่างดีฮะ
ผ้าร่มอย่างดีบ่าวรับรองไม่ขาด
ไอ้ฟัง
ผ้ายางมีปัญหา
ใช่ฮะ
โอ้นี่ที่เหลียวหลาวก็เตรียมหมดเลย
อันนี้เราไว้รอมัด
สุดยอดออกทำไม่ทันเลยใช่ไหมเนี่ย
ข้างหลังก็ ไม่ทันฮะอันนี้ข้างหลัง
ออกไม่ทัน
นี่เป็นธนูเหินฟ้าลั่นทุ่ง
นี่ฮะดูธนูฮะ
เหินฟ้าลั่นทุ่ง
โอ้โห ธนูไว้ทำไว้อย่างนี้เลย พอไม้เสร็จโครงเสร็จก็เลือกดูใส่ได้เลย
ครับผม
แล้วชุดนี้ล่ะ
ชุดนี้มีเจ้าของแล้วครับของคุณวัดฮะที่ทำงานการรถไฟปากช่อง
ว้าวตัวเลยเหรอ
เขาเอาไปแล้ว4-5ตัวแล้วจะเพิ่มอีก4ตัว เพิ่มอีก4ตัว ที่เขียนป้ายไว้เนี่ยสี่ตัวแรกแล้วก็ตัวแรกนี่ของคุณ
คุณสุวัฒน์
อันนี้ของคุณสุวรรณที่ชุมพวงนี่ของชุมพวงสี่ตัวนี้
คุณสุวรรณ ออกสุวรรณอันนี้
ตัวนี้
คุณวัด
คุณวัดแล้วคุณวัด4ตัวนี่ก็วัด
ติดตัว
นี่ก็คุณของคุณวัด จะมาเอา
นี่เมตรเท่าไหร่เมตร40
เมตร20ครับ
โอ้เมตร20โอ้โหเมตร10ก็เบลเลอร์เลยนะ
ประกอบแล้วสูงเมตร50 นี่ว่าวอาจารย์ผม นี่ว่าวอาจารย์ผม
ว่าวลุงคำ
<laughs> ว่าวลุงคำนี่ว่าวลุงคำ
ไป จะให้มา
อาจารย์ ซื้อโครงลุงคำมาเมตร 20ซื้อโครงมาติดพัดลมเอง สนูของลุงคำ
ขึ้นหรือยังเนี่ย
ขึ้นแล้วครับ เทส เรียบร้อยที่สนามเรือลิงเมื่อปีที่แล้ว
อ๋อ
ปีนี้ยังไม่ได้ลองเลยฮะ
อ๋อนี่ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ว่าปีที่แล้ว เทสผ่านเรียบร้อย
โอ้ เบามาก
ว่าวลุงคำ
โอ้พัดลมนี่เบามากบางเลยนะ
ใช่ฮะ
เดี๋ยวนี้ของคุณก็ติดแบบนี้หมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ตึงเป๊ะเลย
ผ้าร่มอย่างดี
ตรงนี้ไม่มีปัญหาเหี่ยวหย่อนลงมาใช่ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มีไม่ตึงไม่ตึงไม่ดึงปีก ถ้ามันตึงหรือมันดึงปีกไม่ดีทำให้เสียทรง ไม่ดีแบบนี้ไม่ตึง ไม่ตึงแดด ผ้าก็เป็นผ้าแบบ น้ำไม่ลอดลมไม่ซอด
ปรมาจารย์แห่งว่าวจุฬา อีสาน บอกได้เลยนะครับว่าในอีสานเนี่ยลุงคำจัดได้ว่าเป็นมือหนึ่งแล้วก็มาสันติเหินฟ้าเนี่ยก็แบบอันนี้ถามว่ามือหนึ่งไหมปุ๊บเนี่ยอันนี้เราก็รู้สึกไม่เยอะนะฮะแต่นี่พัฒนาไปได้ไวมากคือเรื่องการพัฒนาก้าวหน้าเนี่ยความไวการพัฒนาเนี่ยคือสันติเนี่ยพัฒนาได้ไวเพราะว่าทำว่าวมาแค่ประมาณ2 ปี
2 ปี
แล้วก็ขายไปได้เยอะมากยอดขายปัจจุบันนี้ยังขายไม่ทันเลยอันนี้จริงๆเนี่ยผมก็จะมาเอาไปเล่นสัก 2-3 ตัวนะเอาไปเล่นบอกไม่มีบอกไม่มีลูกค้าก็จองหมดก็ซื้อหมดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอกันปลายฤดูกาลแล้วกัน
ไม่ต้องเลย รอชมอย่างเดียวก็พอแล้วไม่ต้องไปวิ่งแล้วพักผ่อนพักผ่อน
ชมอย่างเดียวโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
FC ทุกท่านนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับป๋าสวัสดีครับ